แต่ว่ามื้อนี้น่ะฝนตกงามพี่น้อง ฝนตกงามจ้า พุ้น น้ำข่อยก็ใกล้เต็มหนอง ตกโลด คาดว่าสิตกเบิดมื้อล่ะมื้อนี้ คันฟ้าแจ้งจ่างป่างจั่งซี้เขาว่า ไปไสก็บ่ได้อีกค่ะ มื้อนี้นะ ฝนตกอยู่แซะแซะอยู่ ข่อยก็เลยบ่ได้ไปไสมาไส พร้อมพี่น้อง มีแต่ฝน ฝนมาแบบมางามคัก พร้อมพี่น้อง มีแต่ฝน ฝนมาแบบมางามคักมื้อนี้ คาจ่องพ่องอยู่เถียงน้อยนี่ล่ะ ว่าสิเข้าจกยางก็บ่ได้จกดอกมื้อนี้ บ่ได้ แต่ว่ามื้อนี้น่ะฝนตกงามพี่น้อง ฝนตกงามจ้า พุ้น น้ำข่อยก็ใกล้เต็มหนองเนาะค่ะเนาะ ไปไสบ่ได้ดอกมื้อนี้ คันเป็นจั่งซี้เนาะพี่น้อง ไปเฮ็ดหยัง ตี 1 พู้นค่ะพี่น้อง เท่าเดียวนี่ล่ะ บ่ทันละเซาตกอยู่ค่ะพี่น้อง เขาเจ้าว่าพายุลูกใหม่เข้ามา เพื่อนๆ บ้านเพื่อนๆ ฝนตกอยู่บ่จ้า บ้านข่อยฝนตกตั้งแต่ เอ้ย ฝนตกตั้งแต่กลางคืนตี 1 ตี 2 พู้นพี่น้อง เท่าเดียวนี่ ผัดตกงามพร้อมเด้ เอ้ย ฝนตกตั้งแต่กลางคืนตี 1 ตี 2 พู้นพี่น้อง เท่าเดียวนี่ ผัดตกงามพร้อมเด้ ต่อย มื้อนี้บ่ได้ไปไสแล้ว น้ำใกล้เต็มหนองแล้วจ้า หนองสระน้อยข่อยอยู่หน้าเถียงนี่กะใกล้เต็มแล้วค่ะ ฝนท่งนากะบุ้ย ฝน ไปไสบ่ได้ดอกมื้อนี้ คันเป็นจั่งซี้เนาะพี่น้อง ไปเฮ็ดหยัง เอ้ย ฝนตกตั้งแต่กลางคืนตี 1 ตี 2 พู้นพี่น้อง เท่าเดียวนี่ ผัดตกงามพร้อมเด้ เอ้ย ฝนตกตั้งแต่กลางคืนตี 1 ตี 2 พู้นพี่น้อง เท่าเดียวนี่ ผัดตกงามพร้อมเด้ ต่อย มื้อนี้บ่ได้ไปไสแล้ว ฝนตกอยู่จากๆ อยู่พุ้นนะ เอ้ย ออนซอน ออนซอนค่ะ ออนซอนฝน ค่ะ เพื่อนๆ บ้านเพื่อนๆ เป็นจั่งใด ฝนตกอยู่บ่คะ โอ้ บ้านข่อยฝนตกมื้อนี้ มื้อนี้คาจ่องพ่องอยู่เถียงน้อยนี่ล่ะ ว่าสิเข้าจกยางก็บ่ได้จกดอกมื้อนี้ บ่ได้ น้ำใกล้เต็มหนองแล้วจ้า หนองสระน้อยข่อยอยู่หน้าเถียงนี่กะใกล้เต็มแล้วค่ะ ฝนท่งนากะบุ้ย ฝนพี่น้อง ฝนรอบนี่ แต่ก่อนน่ะมาแต่พอแสดๆ หรือแบบตกพอกระเทินน่ะนะ เก็บจ้อย เพราะว่าฝนมันตกค่ะพี่น้อง มันเข้าไปฝนตกฟ้าแจ้ง ฝนสิตกบ่เซาง่ายเขาว่า แล้วก็บ่มีฟ้าฮ้องตึมๆ ต่ำๆ บ่ได้ เข้าสวนบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อ้าว มื้อเพิ่นเซาตกจั่งเฮ็ดเวียกเนาะ มื้อนี้เพิ่นตกก็ให้เพิ่นท้องละล่ะ ฝนมาเทื่อละเล็กละน้อยก็ได้ บ่ได้ เข้าสวนบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อ้าว มื้อเพิ่นเซาตกจั่งเฮ็ดเวียกเนาะ มื้อนี้เพิ่นตกก็ให้เพิ่นไปไสบ่ได้ดอกมื้อนี้ คันเป็นจั่งซี้เนาะพี่น้อง ไปเฮ็ดหยังมื้อนี้ คาจ่องพ่องอยู่เถียงน้อยนี่ล่ะ ว่าสิเข้าจกยางก็บ่ได้จกดอกมื้อนี้ บ่ได้ค่ะ มื้อนี้ฝนตกงามคัก อากาศมื้อนี้เย็นสบายค่ะพี่น้อง พร้อมพี่น้อง มีแต่ฝน ฝนมาแบบมางามคักค่ะ มื้อนี้ฝนตกงามคัก อากาศมื้อนี้เย็นสบายค่ะพี่น้อง เอ้ย ฝนตกตั้งแต่กลางคืนตี 1 ตี 2 พู้นพี่น้อง เท่าเดียวนี่ ผัดตกงามพร้อมได้เก็บจ้อย เพราะว่าฝนมันตกค่ะพี่น้อง มันเข้าไปตี 1 พู้นค่ะพี่น้อง เท่าเดียวนี่ล่ะ บ่ทันละเซาตกอยู่ค่ะพี่น้อง เขาเจ้าว่าพายุลูกใหม่เข้ามา ตี 1 พู้นค่ะพี่น้อง เท่าเดียวนี่ล่ะ บ่ทันละเซาตกอยู่ค่ะพี่น้อง เขาเจ้าว่าพายุลูกใหม่เข้ามา ฝนตกอยู่จากๆ อยู่พุ้นนะ เฮ้ย ออนซอน ออนซอนค่ะ ออนซอนฝน ก็บ่ได้ ฝนมันตกค่ะ ต่อย มื้อนี้บ่ได้ไปไสแล้ว ตกน้ำไหลอยู่เถื่อนๆ อยู่พี่น้อง ฝนรอบนี้งามค่ะพี่น้อง บ่มีลมมีฟ้าเลย มีแต่ฝนอ้อย บ่ได้ เข้าสวนบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อ้าว มื้อเพิ่นเซาตกจั่งเฮ็ดเวียกเนาะ มื้อนี้เพิ่นตกก็ให้เพิ่นไปไสบ่ได้ดอก มื้อนี้คันเป็นจั่งซี้เนาะพี่น้อง ไปเฮ็ดหยังตกโลด คาดว่าสิตกเบิดมื้อล่ะมื้อนี้ คันฟ้าแจ้งจ่างป่างจั่งซี้เขาว่า มื้อนี้คาจ่องพ่องอยู่เถียงน้อยนี่ล่ะ ว่าสิเข้าจกยางก็บ่ได้จกดอกมื้อนี้ บ่ได้ของละล่ะ ฝนมาเทื่อละเล็กละน้อยก็ได้ ไปไสบ่ได้ดอกมื้อนี้ คันเป็นจั่งซี้เนาะพี่น้อง ไปเฮ็ดหยังค่ะ มื้อนี้ฝนตกงามคัก อากาศมื้อนี้เย็นสบายค่ะพี่น้อง ค่ะเพื่อนๆ บ้านเพื่อนๆ เป็นจั่งใด ฝนตกอยู่บ่คะ โอ้ บ้านข้อยฝนตกมื้อนี้ เพื่อนๆ บ้านเพื่อนๆ ฝนตกอยู่บ่จ้า บ้านข้อยฝนตกตั้งแต่ เนาะค่ะเนาะ พร้อมพี่น้อง มีแต่ฝน ฝนมาแบบมางามคัก แต่ว่ามื้อนี้น่ะฝนตกงามพี่น้อง ฝนตกงามจ้า พุ้น น้ำข้อยก็ใกล้เต็มหนอง ไปไสก็บ่ได้อีกค่ะ มื้อนี้นะ ฝนตกอยู่แซะแซะอยู่ ข้อยก็เลยบ่ได้ไปไสมาไส เพื่อนๆ บ้านเพื่อนๆ ฝนตกอยู่บ่จ้า บ้านข้อยฝนตกตั้งแต่ตกโลด คาดว่าสิตกเบิดมื้อล่ะมื้อนี้ คันฟ้าแจ้งจ่างป่างจั่งซี้เขาว่า ไปไสก็บ่ได้อีกค่ะ มื้อนี้นะ ฝนตกอยู่แซะแซะอยู่ ข้อยก็เลยบ่ได้ไปไสมาไส ก็บ่ได้ ฝนมันตกค่ะ ฝนตกอยู่จากๆ อยู่พุ้นนะ เฮ้ย ออนซอน ออนซอนค่ะ ออนซอนฝน แต่ว่ามื้อนี้น่ะฝนตกงามพี่น้อง ฝนตกงามจ้า พุ้น น้ำข้อยก็ใกล้เต็มหนองเนาะค่ะเนาะ ฝนตกอยู่จากๆ อยู่พุ้นนะ เฮ้ย ออนซอน ออนซอนค่ะ ออนซอนฝน ค่ะ มื้อนี้ฝนตกงามคัก อากาศมื้อนี้เย็นสบายค่ะพี่น้อง เนาะค่ะเนาะ พี่น้อง ฝนรอบนี้ แต่ก่อนน่ะมาแต่พอแสดๆ หรือแบบตกพอกระเทินน่ะนะ เก็บจ้อย เพราะว่าฝนมันตกค่ะพี่น้อง มันเข้าไปมื้อนี้ คาจ่องพ่องอยู่เถียงน้อยนี่ล่ะ ว่าสิเข้าจกยางก็บ่ได้จกดอกมื้อนี้ บ่ได้เก็บจ้อย เพราะว่าฝนมันตกค่ะพี่น้อง มันเข้าไปมื้อนี้ คาจ่องพ่องอยู่เถียงน้อยนี่ล่ะ ว่าสิเข้าจกยางก็บ่ได้จกดอกมื้อนี้ บ่ได้ตก น้ำไหลอยู่เถื่อนๆ อยู่พี่น้อง